คืนเอามาปลูกขึ้น
ดูที่ถนนตรงนี้สไลด์นะคุณโยมนะดูสิข้างหน้าน่ะเห็นไหม เมื่อน้ำมันแห้งเมื่อ2 ปีที่แล้ว พอน้ำแห้งดินสไลด์ลงนี่แหละอาตมาก็เลยนึกถึงคนเราเนาะ เกิดมาก็เป็นมนุษย์ ก็ได้บุญเก่า บุญกรรมตกแต่งมาอย่างดีแต่พอว่าบุญหมด ก็มีความเดือดร้อนเหมือนถนนนี่แหละ น้ำแห้งก็สไลด์ลงไปอย่างที่เห็นนี่แหละ เนี่ย2-3 ปีแล้วงบยังไม่มีก็เหมือนคนเกิดมาถ้าไม่มีบุญรองรับฐาน ไม่จะ ทำอะไรก็มักจะประสบความเดือดร้อนไม่สำเร็จเหมือนถนนเนี่ยพอน้ำแห้งก็เหมือนคนขาดบุญ พอไม่มีบุญรองรับจิตใจก็ฟุ้งซ่านแล้วก็มีความกังวลกระวายก่อนตายก็ทรมานตายแล้วก็ขาดที่พึ่ง เหมือนถนนขาดน้ำชั้นใดก็ขอฝากเป็นข้อคิดให้ญาติโยมมีโอกาสได้ทำบุญตักบาตรถึงออกพรรษาแล้วก็ตาม ก็ขออย่าให้ขาด เรื่องการสะสมบารมีกันเด้ออนุโมทนาบุญขอเจริญพรนะ